สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ก็มาให้ ขนมปัง เอาขนมปังให้เป็ดนะคะ ทุกท่านค่ะ มาดูเป็ดกันเลยค่ะ นี่เอาไปเลย ปิ๊บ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  ปิ๊บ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  มีทั้งเป็ดทั้งหงส์นะคะ ทุกท่านค่ะ ทั้งเป็ดทั้งหงส์ อ้าว กินเข้าไปนะคะ กินเข้าไป โอ้ดูบินข้างบนดิ ข้างบนนี้ บินเยอะมากเลย เอาจะไปเอากระเป๋าฉันเหรอ นี่ อือฮึ จ้า มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้เร็วๆ หงส์มี4ตัววันนี้ ตั้งแต่ไปไทยก็เพิ่งแต่มาเอามาให้วันนี้ นกนางนวลน่ะบินเยอะมากเลย บินเยอะมากๆเลย แต่จะอิ่มแล้วสิไม่ลงมา ปิ๊บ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  วูบ อือฮึ อือฮึ ไอ้ยา ตัวใหญ่ไหมเนี่ย มาเอาเร็ว จับ อือฮึ เอา กลัวอัพ กลัวก็ไม่ต้องมา ไม่ต้องฉีกดีกว่า เขาจะได้วิ่ง แย่งกัน มาเลยไปเลย นกนางนวลมาแล้วพี่เพื่อนเพื่อนจ๋า นกนางนวลมาเลยจ้า เอาไปเลย2ชิ้น ไปเลยจ้า โอ้ บินล่องลม นกนางนวลจะบินล่องลม อือฮึ เขาก็เยอะอยู่นะแต่เขาไม่ลงมา อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนทำไม <laughs> โยนกลับ โยนขึ้นไป โยนกลับโยนขึ้นไปมาเอา ดูสิว่ามันเขาจะกล้ามาเอาไหม มาเลย เฮ้ย <laughs> อ่ะ ตัวใหญ่กว่าเพื่อน มีตัวใหญ่4ตัวครับพี่น้องจ๋า ว้าว ดูเขาบินดิ นกนางนวลทั้งนั้นเลยที่บินอยู่ หยุดสักพักหนึ่งก็ดูเขาจะมาไหม หยุดสักพักหนึ่งเลยจ้ะ เอา ไม่ยอมลงมาเลย บินอยู่ทำไมข้างบน บินเล่นลม บินเล่นลมทั้งนั้นเลย ตุ๊บตุ๊บ จับ จะโยนไปทางนู้น จับ กลับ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  กลับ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  เอา โยนนี่ก็ว่า ไอ้นั่น ไม่โยนแล้ววิ่งมาใกล้ๆเลย เอา ตัวใหญ่กว่าเพื่อน มาเลยตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาตี ตัวใหญ่มาสิตัวใหญ่เป็นหงส์นะเพื่อนๆ ตัวใหญ่นะเป็นหงส์นะคะ ไม่ใช่ห่าน เขาเรียกหงส์ ห่านจะเป็นสีอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนี้เขาเรียกหงส์หงส์ สายไอซ์แลนด์เขาเรียกอะไรจำไม่ได้แล้ว ถ้านกตัวเล็กๆเขาก็จะเรียกปึก นกตัวใหญ่อย่างนี้ เขาจะเรียกว่าเอิน <laughs> เอินเอิน อุ้ยดูปากมันน่ะ น้ำใสนะเพื่อนๆ อากาศมันครึ้ม ครึ้มครึ้มก็มองเหมือนกับ น้ำไม่ใส น้ำใสนะคะ น้ำใสเป็นว่าเล่นเลย น้ำใส กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตากระจ้องแลมองน้ำในคลองมีหอยปูปลา กาบ กาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมองน้ำในคลองมีหอยปูปลา น้ำในคลองมีหอยปูปลาปรากฏว่าขนมปังหมดแล้วครับเพื่อนๆ นกนางนวลอยู่ทางนู้นเขาก็ไม่มาเนาะ นกนางนวลอยู่ทางนู้นก็ไม่มา ไม่มาให้กันเห็นเลย เดี๋ยวยายเอา ขยะไปทิ้งก่อน เดี๋ยว ยายเอาขยะไปทิ้งก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูนกไปก่อนนะคะ เนี่ย อันนี้ห่านนะคะเพื่อนๆ ห่านนะคะ หงส์ไม่ใช่ห่าน <laughs> ยายหยอกเล่นเป็นหงส์ค่ะ หงส์นะคะตัว หงส์ตอนนี้มีหงส์อยู่แค่4ตัว5ตัวอยู่ฝั่งนู้นอีก นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ ที่ยายกำลังถ่ายทำอยู่นี่ก็ คือประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามยายขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย